อันนี้ถอดบูชปีกนก นกกระบน ของมาสด้าตระกูลแฟมมิลี่ อันดับแรกคือถอด หมากปีกนกตัวบนซึ่งอยู่กับ ล้อแล้วก็ สองตัวนี้ ซึ่งออกจากคาย ด้านในของเครื่อง สองตัวนี้ ออกมาก่อน ออกเลย ติด เอามีชิมรองด้วย ตัวหนึ่ง ก็ออกไปหาตำแหน่งออกก่อน ออกไปแล้ว เดี๋ยวเราไปอัดกัน จุดบูชปีกนก นี่ลูกหมากมัน